ตลาดนี้มาทีไรก็ไม่เคยผิดหวังครับทุกคน อาหารของกินเยอะมากและที่สำคัญได้catch up กับคน local เออได้ฟังได้สอดรู้สอดเห็นนะเนาะว่าเขาได้คุยอะไรกัน และที่นี่คือตลาดนัด King Cross ครับ ถ้าจะมาจากในเมืองก็นั่งรถไฟมาลง King Cross แล้วก็เดินมาแป๊บเดียวถึงนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าของกินเยอะมากทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอน คือวันนี้มันอากาศดีผมเลยพาแซมเนี่ยมาเดินเล่นซึ่งนางเนี่ยเพิ่งจะหัดเดินครั้งแรกเป็น feel แบบว่าเออเด็กน้อยหัดย่างใหม่ๆนะสงสารนางอยู่นะเพราะว่านางก็เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเพราะว่าเออเพิ่งจะออกมาเดินนะครับทุกคน ผมเลยไม่ค่อยมีคลิปไปเที่ยวไหนกันนะ เพราะว่าต้องดูแลรักษาดูแลนางด้วย ผมสั่งกาแฟร้านนี้ให้แฟนคือกาแฟมันหอมดีมาก ไม่แปลกใจทำไมคนรอต่อคิวเยอะ ส่วนผมก็สั่งน้ำปั่นผลไม้เป็น Blue Magic เนาะตลาดคือคนเดินวุ่นวายดีมาก แล้วเห็นชีส toast ที่ร้านนี้คือน่ากินมากเดี๋ยวลองสั่งสักหน่อยสิ
Can I get a triple cheese?
ก็ สิบ เหรียญได้ สอง ชิ้นนะครับทุกคนเดี๋ยวมาลองว่ามันจะอร่อยไหมอือหือขนมปังกรอบชีสมันเยิ้มมากเลยทุกคน
อ๋อชีสแบบมันเยิ้มดีมาก
มันอร่อยมันอะไรดีอยู่นะ ความชีสแบบนี้ สิบ เหรียญนะทุกคน ผมก็มาต่อ Rice Paper Roll คนเอเชียแบบเราก็ต้องกินอะไรแบบนี้ถึงจะอยู่ท้อง